เอาละครับก็สวัสดี FC พี่น้องชาวช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์กันทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ระบบไฟชุดไฟนอนนานะครับผมสำหรับ FC พี่น้องชาวไร่ชาวสวนหรือว่า พี่น้องที่ต้องการ มองระบบไฟที่จะไปใช้งาน ในสวนนะครับผมที่ห่างไกลจากไฟฟ้านะครับผมวันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการใช้งานนะครับผมว่าระบบใช้ไฟฟ้านี่เป็นยังไงนะครับเป็นชุดนอนนา นะครับผมออกแบบมาสำหรับ ใช้พัดลม ทีวี และเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเลยนะครับผมยกเว้นตู้เย็นกับ แอร์นะครับผมตัวนี้เป็นขนาด 3,500 วัตต์นะครับผมเป็นไฟ 12 โวลต์นะครับผมแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับผมก็ขนาดแบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะ ให้มาถึง 100 แอมป์เลยทีเดียวนะครับ องค์ประกอบของเขาก็จะมี1ก็คือ ชุดควบคุมนะครับผมชุดควบคุมอินเวอร์เตอร์นะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์1แผงเท่านั้นนะครับ มา1แผง เดี๋ยวผมจะทำการทดลอง ทดสอบกับเจ้าพัดลมไอน้ำตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็นพัดลมไอน้ำขนาด350 วัตต์นะครับผม350 วัตต์220 โวลต์นะผมใช้เป็นไฟฟ้าบ้านเลยตัวนี้220 โวลต์นะครับผมนะ ก็มันจะมีชุดสายนะครับผมสายตัวนี้ ขั้วบวกขั้วลบ2เส้นนะครับผมจะเอามาจ้ำกับแบตเตอรี่ นะครับ แบตเตอรี่ ส่วนฝั่งนี้ ขั้วบวกขั้วลบเหมือนกันแต่ก็จะมาเสียบกับแผงโซลาร์เซลล์1แผงครับผม550 วัตต์นะครับ อันนี้ยังไม่ต้องใช้เพราะว่า ไฟฟ้ามันใช้แบตกับชุดแปลงไฟอยู่แล้วอันนี้ใช้สำหรับตอนชาร์จ เดี๋ยวถ้าเราใช้ช่วงกลางวันเราก็ชาร์จทำงานด้วยชาร์จไปด้วยนะครับผมนะ นี่เราได้สายแล้วอันนี้เรา เอาขั้วบวกขั้วลบใส่กับตัวแบตเตอรี่เลยนะครับ ขันให้แน่นนะครับผมนะให้อย่าให้รวมนะ ขันให้แน่นเลย นะครับแป๊บหนึ่ง นะใครที่ มองอยู่ครับผมนะสามารถ เอาไปใช้งานใน บ้านของท่านนะครับใน สวนนะครับ เอาให้แน่นๆหน่อย เดี๋ยวมาดูครับผมว่ามันจะใช้งานได้จริง ตามที่เขา ว่ามาหรือไม่นะครับ ว่ามันแค่ชุดเล็กๆแค่นี้มันสามารถแปลงไฟ เป็นไฟ220ได้ยังไงนะครับผมนะ ผมทำการยึดขั้วแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อุปกรณ์นะครับผม ตอนนี้ผมใส่ขั้วลบเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ไฟที่ระบบโชว์แล้วนะครับ ขันให้แน่นเลยนะครับ <coughs> เอาละ ก็อุปกรณ์นะครับผม ก็จะ มีชุด แปลงจากกระแสโซลาร์เซลล์นะครับเป็นชุด charger นะครับผม charger นะ แล้วก็มีเบรกเกอร์นะเบรกเกอร์ชาร์จเบรกเกอร์ใช้งานไฟนะครับผมตอนนี้ผมเสียบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับผม เราจะมาดูใกล้ๆนะครับ ดีครับผมนี่ คือระบบของเขานะครับผม ตอนนี้ชุด charger ครับผม แจ้งสถานะ การทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้ อาจจะยังไม่ได้ใช้งานนะผมเพราะว่าใช้งานระบบ แบตเตอรี่นะผมนะตอนนี้มันจะใช้งานต่อเมื่อเราใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ถึงจะเป็นระบบแปลงไฟมายังชุดชาร์จนะครับผมนะ นี่ ก็การใช้งานครับผมก็จะมีชุด อินเวอร์เตอร์นะผมนะ อินเวอร์เตอร์ก็อยู่ตรงนี้นะผมก็เราก็ทำการยก เบรกเกอร์ขึ้น charger ยังไม่ใช้เราใช้พลังงาน จากแบตเตอรี่ก่อนนะครับผมเราก็ทำการยกเบรกเกอร์ขึ้นมานะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นเป็นกระแสไฟ222 โวลต์นะครับผม12 โวลต์นะครับ นะแล้วก็ระบบ จากตัวชุด อินเวอร์เตอร์นะครับผมก็จะขึ้นเป็นสถานะต่างๆนะครับผมนี่คือไฟ การทำงานแบตเตอรี่นะครับผมเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ถามว่าใช้งานได้ยัง เดี๋ยวเรามาลองดูพัดลมตัวนี้ครับผมเป็นพัดลมไอน้ำนะครับ ไฟ220นะ350 วัตต์นะครับ มาดูว่าจะใช้งานแรงขนาดไหนนะครับ เป็นชุดพัดลมไอน้ำนะครับผม ไม่มีต่อสายไฟที่อื่นมานะฮะ เราต่อไฟตรงเลยจาก ชุดควบคุมตัวนี้นะครับผมนะ ผมปิดพัดลมก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาดู เราก็เอาปลั๊กมาเสียบเลยนะครับทุกคน นี่ครับเสียบปลั๊กแล้ว นะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่า พัดลม จะใช้งานได้ไหมจะทำงานได้หรือเปล่ามาดูกันครับผม เอาเดี๋ยวทำการเปิดสวิตช์เลยครับ นี่ เปิดสวิตช์ทำงานครับผม ตอนนี้พัดลมขนาด 220 โวลต์ครับผม 350 วัตต์ทำงานแล้วปกติฮะ ทำงานปกติเลย ดูครับทุกคน เบอร์หนึ่งครับ ไฟ ทำงานอยู่ที่ 220 โวลต์ นะครับ นี่คือไม่มีสายไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องเลยครับผมนะ เอาเบอร์หนึ่งเบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สามยังทำงานได้อยู่ครับผม ไม่มีสายไฟฟ้าแอบแฝงครับผมเนี่ยต่อแบบตรงๆฮะ เอา ลดเหลือเป็นเบอร์หนึ่งนะครับผมเอาเดี๋ยวผมจะเปิดไอ้น้ำฮะ นี่ ตอนนี้ชุดไอ้น้ำทำงานแล้วครับทุกคน โอ้โห ใช้งานสะดวกสบายมากครับผมนะ แบตเตอรี่100 แอมป์นะครับ ชุดนี้ใครสนใจครับผมนะรีบติดต่อมาได้เลยครับผมนะ ใช้งานได้จริงครับผม นะครับ ราคาอยู่ที่ 15,000 บาทครับผมพร้อมแผง ชุดควบคุมแบตเตอรี่นะครับผม เซตนี้เป็นชุดนอนนาครับผมใครสนใจก็ โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ครับผม นะครับ มาเอา ถือว่าเป็นเรื่องดีครับผมที่ นวัตกรรมใหม่ของเมืองไทยเข้ามาให้เราได้เลือกใช้กันนะครับ กับชุดอุปกรณ์โซล่าเซลล์กับชุด นอนนานะครับผมชุดไฟบ้านนะครับ ใช้ในสวนในไร่สบายๆครับผมชาร์จโทรศัพท์ก็ได้นะครับ เปิดเพลงฟังเปิดวิทยุ เปิดทีวีใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผม เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผมนะ กับชุด นอนนาตัวนี้นะครับผมเราขายเพียง 15,000 บาทพร้อมแผงครบชุดพร้อมใช้นะครับผมนะก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมสวัสดีครับ